เดี๋ยวเราปอกหน่อไม้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแกงหน่อไม้กินกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาจักหน่อไม้กันก่อนนะครับ หรือว่ามา หั่นหน่อไม้ ใครชอบกินชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามใจเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หน่อไม้ที่เราจักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันเลยนะครับ น้ำน่าจะเดือดพอดี เราใส่หน่อไม้กันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มทิ้งกันไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วล่ะครับเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ของเรา หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ลองก่อนนะครับ กินเปล่าๆเลยนะครับ ไม่เน้นข้าวครับ
Nope.
เน้นผักครับ เห็ดหูหนูนะครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน ต้องเป่าก่อนนะครับมันร้อนนะครับ ยอดฟักทองนะครับ อร่อยครับ กินคนเดียวอีกแล้วครับ ทำเองกินเองครับเหมือนเดิมครับ อร่อยทุกผักเลยนะครับ
Wow.
มาลองหน่อไม้กันหน่อยนะครับ อร่อยทุกผักจริงๆครับ วันนี้เพื่อนๆทุกคนติดงานกันหมดเลยนะครับ ฟักทองครับชิ้นโตๆครับ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะครับฟักทอง นิ่มละลายเลยนะครับ วันนี้เน้นผักนะครับ ฟักทองไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ยอดฟักทองนะครับ เห็ดหูหนูนะครับ เห็ดนางฟ้าครับ อันนี้อาจจะตักยากหน่อยนะครับชะอม ชะอม นี่ครับทีเด็ดหน่อไม้ครับ มาเป็นสายเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับทุกคน อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ไม้ครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ไหวครับยิ่งกินยิ่งเผ็ด ผมเป็นคนที่กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยต้องเอาข้าวโพดต้มมาแก้มนะครับแก้เผ็ดครับ แรกๆก็ไม่ค่อยเผ็ดนะครับ พอยิ่งกินยิ่งร้อนยิ่งเผ็ดนะครับ อิ่มแล้วนะครับทุกคน ทั้งอิ่มทั้งเผ็ดเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ